ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนำพนักงานฝึกอบรมดับเพลิง และก็ซ้อมแผนอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การฝึกอบรมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้นโยบายของบริษัทเซ็นทรัลเวิลด์จำกัดสาขาอุดรธานี โดยมีคุณอนุชาเปรมเพชรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ในนามผู้อำนวยการดับเพลิง นำเจ้าหน้าที่พนักงานผู้ประกอบการร้านค้าเข้ารับการฝึกอบรม เพื่อเป็นการป้องกันการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากอัคคีภัย เพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยกรณีเกิดอัคคีภัยให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานร้านค้าและลูกค้าเข้ามาใช้บริการภายในศูนย์การค้า เพื่อลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดเหตุอัคคีภัย เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดในการบริหารจัดการและการดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย รวมถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย แบ่งการฝึกอบรมเป็นภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจำลองเหตุการณ์เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณชั้น ห้า ศูนย์การค้า มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าตรวจสอบสถานการณ์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิง และก็อพยพผู้ที่อยู่ภายในอาคารลงมาจุดรวมพลชั้นล่างของศูนย์การค้าได้ โดยมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเซ็นทรัล เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้ด้วย โดยทางบริษัทโฮมเคเบิลทีวีอุดรธานี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด เข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มีไฟฉายด้วยถือว่าถูกต้องที่สุดนะครับผมเป็นไฟส่องนำทางของเรานั่นเอง
เดินอพยพมาที่จุดทาง
นะครับตอนนี้
ท่านเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทำหน้าที่ fire leader ขอรายงานสรุปสถานการณ์เหตุรปภห้าศูนย์ กับผมขณะปฏิบัติหน้าที่ได้รับรายงานว่ามีเกิด ทีมแม่บ้านรอพอเข้าสนับสนุนถังดับเพลิงเบื้องต้น และส่งทีม fireman F หนึ่งเข้า
ของ ซี พี เอฟ นะคะสามรายค่ะ
นะครับ ก็วันนี้ เพื่อนพนักงานของเรานะครับ